ไปตัว
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
บ่บอกแฮงปานใดก็ได้ดอก
ลูกหลาน
เสียงเขาก็เปิดไมค์ไปละ
ก็ยังว่าบ่มาก็คือฮอดเนาะ บ่มาก็คือฮอดว่าจังไดเนาะกูซะมา สิเว้าให้ฟังบ่เนาะบ่มาก็คือฮอดซั่นนี่เด้อนี่ เลยมาเว้าให้ฟังเดี๋ยวก็ฝันอยู่ล่ะฝัน อยู่ก็ยังว่า ฝันตั้งวันที่2พุ่นละ ที่นอนวันที่9นี่หัวก็สิมาเว้านี่ ฝันอยู่
ถามข้าวถามข้าวเป็นไง
อันงวดว่าหันหน้างวดวันที่ 1ว่าหันหน้า
ถามข้าวถามข้าวนี่ตัวเป็นไงฝนตกบ่
งวดวันที่1เป็นจังไดพากันได้บ่70กับ20น่ะพากันซื้อ70นำบ่07นำบ่ ยายบ่ได้เคลียร์70ปานใดยายเคลียร์3เที่ยนึง ยายเคลียร์20หลายกว่าว่ะ <laughs> เคลียร์20หลายกว่าบ่มัก20 70บ่มักแต่ว่ายายก็ซื้ออยู่ ยายบ่กลับเด้ซื้อ70บ่กลับก็ยังว่า ได้ตับแตก ซื้อ70กับ20บ่กลับลางอย่างเดียวตับแตกเลยก็ยังว่า มันออก070หลายแล้วเนี่ย0คัก ป้าที่ท้องมาลบหน้าลบหลังคักแต่ว่าสนุกกูสมาศูนย์แต่ว่าสนุก ฝันว่าพ่อใหญ่นั่นน่ะมาว่าพาเด็กน้อยไปแข่งกีฬานะกีฬาโอลิมปิกได้ เหรียญทอง20เหรียญแล้วอายุ70ปีนะแล้วตายแล้ว70ปี มันไปออก07ซะ ยายก็เคลียร์แต่20
บัดนี้วันนี้ฝันเราเนี่ยนะ
เคลียร์แต่20 70ยายบอก3เที่ยยายบ่ค่อยเคลียร์ปานใดแต่ว่ายายก็ซื้ออยู่70 20ก็ซื้อบ่กลับจากตัวลางอย่างเดียวพร้อม บัดนี้ฝันอีกแล้วเด้นะฝันตั้งแต่วันที่2ฝันวันที่2วันที่2หลังจากหวยออกวันที่1แล้ววันที่2ฝันเลยก็ยังว่าฝันต่องวดเลย คือเก่าล่ะฝันต่องวดคือเก่าล่ะ ฝันว่า พ่อใหญ่คือเก่าล่ะพ่อใหญ่ผู้นี้ล่ะผู้เราตายนี่ล่ะผู้เก่านี่ล่ะพ่อใหญ่อยู่เฮียนนี่ล่ะเรามาอีก มาหาอีกมาหาพันบ่แม่นมาหายายดิ มาลูกสาว ลูกสาวอีนางนี่มัน เป็นลูกสาวหลานยายนั่นล่ะ เรามาหาเราเพิ่นนับเงินให้ อีนางนี่เราถือเงินมา มีแต่ใบ20ใบ20มีอยู่4ใบ เรานับให้ลูกสาวหลานเรานั่น3ใบใบ20แล้วใบหนึ่งเราเพิ่นเอาไว้เราเพิ่นบ่ให้ เราบ่ปากวางนี่เดี๋ยวเรากำไว้เราว่าให้เราให้แค่3ใบเท่านั้น ไล่ใบ20แค่3ใบ อันลูกสาวหลานมันอายุเท่าไหร่ละอายุ41ติ เกิดพ.ศ. 2000นั่น 2523 41บ่หรือ40เท่าใด2523ลูกสาวหลายยาย วันนี้ เรานับเงินให้ ใบ20 3ใบ ใบ20 3ใบใบ20หนึ่งเรามันว่าให้เรามันกำอยู่มืออยู่เหลียวเบิ่งเรา ยายก็เหลียวเบิ่งอยู่ เราก็อายุ70ปีคือเก่าล่ะอายุ70ปี นับให้ลูกสาวหลาลูกสาวหลาเกิดพ.ศ. 2523 23มันอายุเท่าใดล่ะยายก็บ่รู้จัก เท่าใดล่ะเฮ้อ40 41บ่41คือ42นี่ล่ะไล่เบิ่งเอา ยายก็บ่ทันได้ไล่เบิ่ง อายุก็2400โอ้523ก็สิอายุ เท่าใด41ปีติ ก็70ก็41 42นี่ล่ะติกันคือจังไดแล้วก็เงินนั่นเอาให้ ใบละ23ใบมันสิเป็น60บ่คือจังได ให้ใบ23ใบ แน่ว่ามันสิมาอีกติเลข0ซั่นนี่เด้อ พ่อใหญ่ผู้เก่าล่ะมาผู้เก่าผู้เก่าพ่อใหญ่ที่ตายอายุ70ปีนั่นล่ะมาอีกคือเก่าก็ยังว่า มาอีกคือเก่าคือมันว่าสิมาตกกลับคือสิมา70ซั่นนี่ เราเอาเงินให้ หลานให้ลูกสาว60บาทลูกสาวหลานเราให้60บาทเราดีให้ ยายก็เหลียวเบิ่งอยู่ นำกันนั่งนำกันเราดีใส่มือลูกสาวหลา ใบ23ใบใบ20หนึ่งมันอยู่มือเราเรามันว่าให้เรามันกำไว้อยู่ เรามันกำไว้ เราว่าให้ สิตีวางแล้ว ใบ23ใบให้ลูกสาวหลาน ใบ20มีแต่ใบไม้นับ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 เอานับให้ทีละใบดิเอา ให้ทีละใบ3ใบให้ทีละใบ ใบ20ใบที่4เราว่าให้เรากำไว้เราว่าให้ นับให้ทีละใบทีละใบแม่ใบ23ใบไหม เอาใบนี้ใบนี้ใบนี้นับ3เทียให้3เทียแล้ววันนี้ คือสิเป็น63คือสิเป็นอีหยัง วันนี้60 63 20ติ70สิมาอีกติคือจังไดตีเอาตัว มันเป็นปัญหามาบอกเป็นปัญหาอีกแล้วดิ คือบอกเป็นปัญหาคือบ่บอกตัวตรงๆโลดนี้เลย คือว่าศูนย์ครับถึง เอาไป10นับให้3เทียไป20นับให้3เทีย3ใบ ใบหนึ่งเจ้าของกำเจ้าของเล้านั่นล่ะกำไว้เราว่าให้เรากำไว้เราให้เราให้3ใบเท่านั้น บาทนี้ ลูกสาวหลานมันเกิดพ.ศ. 2523ลูกหลงล่ะลูกหลง2523 มันอายุ40เท่าไหร่40กว่าน่ะจักกว่าเท่าไหร่ไล่เบิ่งเอา บวกลบคูณหารเบิ่งเอาเด้อลูกหลานหามันออกอีกมันออกแล้วดิงวดว่าหัน ออกแล้ว70ยายซื้อเพิ่นว่ากลับซะซั่นแล้ว
ฮะ
บัดนี้ เฮ็ดจังได๋ล่ะต่อไปนี่ ซื้อเบิ่งเด้อลองเบิ่งหามันถูกพากันได้บ่งวดว่าหัน
ตัวไหนล่ะซื้อ
งวดว่าหัน70นั่นพ่อใหญ่เทิดมานั่นล่ะพ่อใหญ่เทิดมาเลาอายุ70ปีแล้วตายนั่นแล้วพาเด็กน้อยไปแข่งกีฬา
อืม
โอลิมปิกเพิ่นหาเลาว่า บัดนี้ มันออก07ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่น้องเย้านี่มันนาสาราสิมันเคลียร์ตั้งแต่20ซั่นนี่น่ะ
อืม
ก็ซื้ออยู่นี่70ก็ซื้ออยู่หาว่ากลับ
มันบ่กลับมันเป็นแนวนั้นล่ะ
20 ก็ซื้ออยู่แต่ว่าซื้อล่างอย่างเดียวคือกันนั่นล่ะ วันนี้ก็ล่างอย่างเดียวคือกัน
มันเป็นแนวนั้น มันไปทางไหนล่ะ
อยู่ในเฮียนนั่นล่ะ อัน
เดี๋ยวจะว่า
ซื้อเลขว่าเจ้า
เดี๋ยวซื้อ
งวดว่าหันข่อย ซื้อ
พอซื้อซีซีป่ะ
70 70กับ20บ่กลับล่างอย่างเดียวข่อยย้านข่อยหมดเงินหลาย
พอซื้อ ก็ซื้อแต่ก็ซื้อซีซี
อันฮ้อนข่อยสิกลับว่ากูสิหมดเงินหลาย <laughs> มันเลยหลงหลับหลบมันเลยหลบข่อยหนี
เลยบ่ได้กลับเลยบ่ เลยสมน้ำหน้าเลยว่าติ
มันหลบข่อยหนีเลยงวดนี้เลยฝันอีกนี่ฝันว่าเรามาคือเก่าล่ะ
ว่ามันสิออกตัวเก่าอยู่
เรามาคือเก่าแต่ว่าเรามานับเงินให้
มันก็อาบน้ำแล้วมันก็
มา
สวย
ลูกสาวหลา
ดอกไม้สวย
สามใบก็ยังมาใบ20 3ใบ
เอาเขาคือได้แล้วไหมล่ะ เขาคือมื้อเช้าผู้ใดจะมาขายอ่ะ
จักแล้วลูก
ผู้ใดมันเยี่ยมสมผู้ใดหัวกันล่ะไปมาเอื้อนล่ะ
อันนี้นี่แยกเออ
เอามาแต่งซอยเจ้าจักกำจักหนังมาเยี่ยมมา เอามื้อเช้าอัน
โอ้ย
เบิ่ง
เขามาขายแต่มื้อเช้าแม่
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
ทำเท่าไหร่วะเนี่ย
จังซี่ล่ะเพิ่นพากันซื้อดอกไม้กันมื้อใดมื้ออื่นวันพระติโอ้มื้อแลง
ตะกี้คือหา
โอ้ยมันก็10
วันพระ
บาทเบ่ล่ะเจ๊บ่ได้ขาย
ว่าตะกี้เขาเฮ็ดกำ
มื้อนี้วันพระแม่นบ่
เขาเฮ็ดตามไอ้หมู่นั่น
หน่อย
มื้อนี้วันพระติ
เขา นะ
มื้อนี้วันพระติ
มื้ออื่นบ่แม่น
อ๋อมื้ออื่นวันพระโอ้มื้อวันที่10 วันพระเนาะ
เออกำน้อยๆคือหน่อยอยู่นั่น
วันที่10 วันพระ
บ่ น้อย
คือเฮ็ดใหญ่หลายบ่ดอก
วันที่10 วันพระ
ใหญ่หลายยังใส่ใจกันมันเดียง
ฝันว่าวันที่2มื้อนี้น่ะยายฝัน
ใหญ่คันมันหนักดอกหลายยังมันต้องใส่ใจกันกันเดียง
เพิ่นมาขายดอกไม้ก็เลย
ใส่จัก 3 ดอกพอดี
เว้ากับเพิ่นอยู่
เขามันดอกไม้บ่อึด
ซื้อเบิ่งเด้อเอางวดว่างหันนี่ 70นี่
มัน ใส่ใจกันมันสิเจอกันเดียงหลายเลยเนี่ย
70อายุละ70กับ20แข่งกีฬาโอลิมปิกได้ 20เหรียญนี่
อยากได้จัก 2-3ดอกเลี้ยงกันไปนี่สินะ
70กับ20เท่านั้นแหละยายซื้อล่างอย่างเดียวบ่กลับ
มันมั่ง บ่มั่งแล้ว
มันเลย
มั่งได้ลองกันแล้ว
ว่ามันหลบยายยังคักเลยศูนย์หลายเด้อนี่
แต่ว่าบอกไว้นะว่าบ่อยากได้ใหญ่เท่าไหร่
งวดนี้มาอีกแล้วรับผู้เก่าละมาพ่อใหญ่ผู้เก่าล่ะพ่อใหญ่
เงินหน่อย
อยู่เฮียนนี่ล่ะเราตายนี่ล่ะ เราก็70 ปี
ที่ลาไปเฮ็ดนาบ่ติ
บ่เขาหล่นน่ะ
เราเพิ่นมานับเงินให้ลูกสาวหลานนับใส่หน้ายายนี่ยายบ่เป็นผู้บายลูกสาวหลานเป็นผู้บายเอา
ซ้ำเจ้ามามันมักซ้ำเจ้ามาเหมือน ซ้ำนั่นแหละเพราะเดี๋ยวใส่ใจกันพอดี
นับให้เทียละใบเทียละใบเทียละใบสามใบ
ใส่ใจกันสิพอดีเลยอันนี้มันใหญ่ปู
สามใบบัดนี้ใบหนึ่งเราเพิ่นกำไว้
มันใส่ใจกันมันเดียง
มือเรามี 80 บาทดิเรากำไว้ใบหนึ่งเราบ่ให้
หาเงินเช้าให้เรา
เราให้แค่สามใบเท่านั้น วันนี้เอาไปพิจารณาเด้อลูกหลาน ฝันดีแต่แท้ดิก็สั่นบ่มาเว้าให้ฟังดิ
มันสิบ่ออกมันสิบ่ออก30
ฝันดีคักเหรอ
มันสิบ่ออก30
เอาให้ใบละ20 บาทสามเที่ยไหม
โอ้
จักมันสิออกตัวใดแล้ว
สามเที่ยอยู่มันเก่า
ข้อยก็ว่า 60แล้ว
สิบ
ข้อยกับ63กับ20กับอายุเลานี่แหล้ว แต่ว่ามันนับให้ลูกสาวหลาดิลูกสาวหลามัน40กว่าพุ่นนี้น่ะ41ถึง40เท่าใดนี่ล่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
มันจักสิซื้อตัวใดล่ะวันต่อไป
เอ้ ย
ก็ตีเอาเด้อพี่น้องมันอยู่ในนี่ล่ะเลขอะ
โอ้อยู่ในหันละ
มันอยู่ในนี่จักสิเป็นตัวใดแต่ว่างวดว่าหันก็
คอยเมื่องวดละพันสองพันตัวข่อยซื้อเนาะ
70 กับ 20วันต่องวดน่ะ อ๋อ
ใช่ดอกน้อง
เราบ่ตัวพ่อใหญ่เนี่ยเรามาบอก
เออรับมาบอก
เรามาบอก
ว่าพ่อใหญ่แหล่นะ ว่าฝันพ่อก็เห็นหมดไม่เก็บไปครับไป
เรามาดีดีเรามาบอกเลขมาลางเที่ยข่อยถูกนำ
อืม
มาเที่ยนั้นข่อยก็ถูกนำ
อืม
มาเที่ยนี้ข่อยซื้อบ่กลับข่อยย้านข่อยหมดเงินหลาย
เจ้าของมากลับเอง
ข่อยบ่กลับข่อยย้านข่อยหมดเงินหลาย
นั่นอาจารย์นงกำลังอัดคลิปอยู่
ข่อยล่างอย่างเดียวพร้อม
อาจารย์นงกำลังอัดคลิปอยู่
เอามีเท่านี้เด้อลูกหลาน เอาไปพิจารณาเบิ่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ลูกหลานเด็ก
หามันถือนั่นเพิ่นมาขายแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นมาขายแล้ว
กำลังอัดคลิปอยู่
เพิ่นมาขายพอดีสิได้เอานำเพิ่นอยู่นี่ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อาบน้ำหมดแล้วอาบน้ำหมดตื่นมาสอิงตื่นมาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านเฮ็ดหยัง
เอาไปเสี่ยงเบ ง เอาไปเป็นแนวทางคันมักก็ซื้อคันบ่มักก็ผ่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ยายนำเด้อ
ก็เลย
พอให้ยายได้ม่วนต่อไปนะมันนานเบิดมื้อเบิดเว็นหลายก็เว้าเรื่องฝันให้ลูกให้หลานฟังตัวเนาะ
อาบน้ำจะได้อาบน้ำ
ไม่ได้สิเบิดมื้อเบิดเว็นเป็นแม่นว่าซั่นเนาะคลิปนี้มีเท่านี้เด้อสวัสดีจ้า